<coughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถ้ำพระนาขวาง อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ มาเที่ยวเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลยวัดนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่กว่า นี่ถ้ำพระนาขวาง อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี มาเดิน เห็นบอกว่ามีพระนอนด้วย เป็นถ้ำ ดูในแผนที่เห็นสวยดี แต่เป็นถ้ำ นี่คือทางเข้าถ้ำนะครับ อันนี้ทางเดินขึ้นถ้ำเมื่อกี้นี้ บรรยากาศ ที่ถ้ำพระนาขวาง นี่ทางเข้าถ้ำ บรรยากาศภายในถ้ำพระนาขวาง เงียบสงบดีมาก อ๋อ นี่ ไงพระนอน พระนอน ไหว้พระนอนองค์ใหญ่ สาธุขอถ่ายหน่อยเด้อ ขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายวิดีโอ อ๋อ นี่เป็นทางลงถ้ำมัน พระนอนองค์ใหญ่ กำลังไหว้พระ ไหว้ขอพรพระ ไหว้ขอพรพระนอนองค์ใหญ่ อยู่บนถ้ำ อยู่บนถ้ำ นี่ร้อยไหว้หลวงปู่ทวด อ๋อ นี่ สายหลวงปู่มั่นเนี่ยลอยเนี่ย นั่นเดีย นี่เป็นวัดสายหลวงปู่มั่นเนี่ย หลวงปู่ทวด บรรยากาศภายในถ้ำ คลองทะเล น่าจะเป็นวัดป่าสายหลวงปู่มั่น ไปไหว้ขอพร พระนอนองค์ใหญ่ ทางขึ้นไปไหว้ พระนอนองค์ใหญ่ ภายในถ้ำ บรรยากาศภายในถ้ำ
แผ่นทอง
โอ้ บรรยากาศ ภายในถ้ำพระนาขวาง เด็กวัดกำลังกวาดทำความสะอาดวัดตอนนี้
อย่า <laughs> ลบออกแล้ว
ตอนนี้ก็ลงมาจาก ไหว้พระนอนแล้วข้างบน พระนอนองค์ใหญ่ อยู่บนถ้ำ นี่ให้ดูบรรยากาศ เพดานถ้ำ
มีตัวต้นใดๆมันแข็งทุกคน มันเปียก โอ้ยปูลูกกลับกันเด้อ
ขอให้มีโชคมีลาภ
ทำงานราบรื่น
นี่ บ่ไหว้หลวงพ่อนี่บ่นี่ ไหว้หลวงพ่อนี่นะ
ลุงปิดได้เด้อ
สาธุกลับแล้ว เดี๋ยวก่อนกลับทำบุญสักหน่อย หยอด เหรียญหยอดตู้ ไหนๆก็มาแล้ว บรรยากาศด้านนอกถ้ำ มันจะมีที่นั่งเล่น นี่คือถ้ำ เขาจะทำแบบเป็นกรงขัง เป็นกรงขังไอ้ ปิดถ้ำไปเลยกันไม่ให้ลิงมันเข้า เห็นเขาเขียนป้ายว่าลิงมันเข้า นำของมาไหว้พระปิดประตูทุกครั้ง กันลิงเข้า กำลังเดินลงบันได นี่ทางไปไหว้พระ ทางขึ้นไปไหว้พระ อ๋อ เป็นหิน โอ้จะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ อยู่ด้านบน แล้วก็เป็นหินตั้งไว้ อ๋อ อันนี้ทางขึ้นไปไหนไม่รู้ กลับดีกว่า ตอนนี้ผมก็กำลังเดินกลับแล้วตอนนี้ เพราะว่าเพื่อนที่มา เพื่อนสองคนที่มาด้วยกันครับไปแล้ว เขารีบไปที่ใหม่ ก็เลยมีเวลา เดินชมนิดเดียวเอง ไปดีกว่า นึกว่า นี่ให้ทางขึ้นถ้ำ ถ้ำพระนาขวาง ตอนแรกนึก ว่าจะเป็นถ้ำใหญ่ เป็นถ้ำลึก เป็นถ้ำนิดเดียวเอง นี่สะพานข้ามคลอง เจอเจ้าถิ่นด้วย ยังดีที่มันไม่เห่า บรรยากาศดีมาก เป็นภูเขาลูกเล็กๆ นี่ตรงนี้สวย กลับดีกว่า หลังจากมาชมถ้ำ มาเดินเที่ยวเสร็จแล้ว กลับดีกว่า
พักผ่อนพรุ่งนี้ทำงาน
พรุ่งนี้ทำงาน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ไปต่อดีกว่า <laughs> ไปต่อดีกว่า มากับน้องชาย